พี่เรเอาสภาพน้องโชคเก้าชั้นนะครับ ที่ทำการไลฟ์ เมื่อคืนนะฮะเมื่อคืนสีอาจจะดูยากหน่อย วันนี้ก่อนออกไปทำงานนะครับ ช่วงกลางวัน ไม่มีฟิลเตอร์ใดๆนะฮะสีนี้เป็นสี เป็นสีเอ่อ เรียว สุดๆเลยนะฮะสีแบบนี้เลย แต่ ต้องขอแสดงความเสียใจนะ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ตัวนี้ของน้องเนียบนะครับ น้องเนียบเนียบ ก็ทัก ไลน์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ มารีวิวให้ดู อีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจนะ สนใจอยากได้ต้นอื่นนะฮะอ่ะอันนี้ก็เลยเอามาให้ให้ดูสภาพนี้เลยอ่ะ ขอบคุณหนึ่งคนดูฮะมีเข้ามาแล้วหนึ่งคนนะฮะ วันนี้พี่เลมารีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ จากเมื่อคืนที่ไลฟ์แล้วก็มันเป็นช่วงกลางคืนนะครับ สีไม้ สีไม้ไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่ค่อยชัดวันนี้ก็เลย มาไลฟ์อีกรอบหนึ่งแบบสดๆเลย แล้วก็คงใช้เวลาไม่นานครับ ใช้เวลาน่าจะประมาณสัก สิบกว่านาที แล้วก็จะปล่อยปล่อยคลิปนี้เอาไว้เป็นคลิปย้อนหลัง แต่ถ้าใครเข้ามาช่วงนี้แล้วนะฮะ อันนี้คือสดเลยอ่ะสองคนดู สวัสดีครับ สวัสดีสองคนดู ช่วยเม้นบอกหน่อยครับ ภาพเป็นยังไงบ้าง เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้พี่เลเอา โชคเก้าชั้นฟอร์มดีสีสวยๆมาปล่อยในราคากันเองอ่ะอันนี้ตัวอย่างนะฮะ มีเจ้าของแล้วน้อง F ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องเนี้ยบ เป็นแม่เดียวกับตัวนี้นะครับอ่าให้ดูกลางวัน อันนี้คือพี่เขานะฮะให้ดูสีหน่อย เมื่อคืนสีดูยากนะครับ สีดูยาก วันนี้ก็เลยต้องมาไลฟ์แล้วก็ปล่อยเป็นคลิปไว้ให้ดู นะครับว่าอ๋อไม้บ้านพี่เลสีแบบนี้นะฮะแสงน้อยนะครับ แสงน้อยอ่ะให้ดูสภาพบ้านก่อน นี่ช่วงกลางวันนะฮะโอ้โหลมแบบ ต้นไม้ใหญ่เยอะไปหน่อยนะครับ อ่ะทีนี้ ทีนี้ทีนี้มา เข้าเรื่องละ สั้นๆได้ใจความนี่ฮะ ดำนะครับไม้ดำฟอร์มดีทำไมถึงฟอร์มดีอันนี้เป็นโชว์เก้าชั้นนะฮะ โชว์เก้าชั้นนะไม่ใช่เป็นเศรษฐีเงินหนานะครับไม่ใช่นะฮะ แต่ดูฟอร์มซะก่อน แทบจะก๊อปปี้เลยครับ เห็นแวบๆคิดว่าเอ่อเป็นเศรษฐีเงินหนาแต่ไม่ใช่ครับเป็นโชคเก้าชั้น เนาะก็คือ ตรงตามตำราเลยนะครับสะโพกใบ กว้างนะครับแล้วก็ <laughs> มีหู มีหูก้านสั้นประมาณนี้นะฮะ ต้นนี้ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ทักไลน์มาได้เลย เดี๋ยวพี่เรทิ้งเป็นเบอร์โทรไว้นะฮะ กับ ไอ ดี ไลน์ เนาะ ต้นที่หนึ่งอ่ะ อันนี้ต้นที่สอง นี่ครับ สังเกตว่าเป็นโชคเก้าชั้นนะฮะ โชคเก้าชั้นแล้วฟอร์มดีมากๆเลย ใบแข็ง ใบแข็งทรงใบดีนะครับ อย่างที่บอกเห็นคร่าวๆเห็นผ่านๆ คิดว่าเป็นเศรษฐีเงินหนานะฮะ แต่จริงๆเป็นโชคเก้าชั้น ตัวนี้เหมาะเอาไปตั้งเป็นแม่พันธุ์ ในเรื่องของการทำฟอร์มนะครับ ทำฟอร์ม เนี่ย ก้านดำ ก้านดำ เดี๋ยวสีดำเข้าตัวนี้จะสวยมากๆเลยนะครับ อ่ะ ถ้าสนใจราคาอยู่ที่ ตัวนี้แปดร้อยนะครับ <laughs> แปดร้อยบาท นี่ฮะ ฟอร์มเป็นประมาณนี้เลย ฟอร์มสวยมากเลย ตัวนี้ใบแข็งนะครับ ใบแข็งทรงใบตั้ง อุ้ย สวัสดีสามคนดูนะครับ เดี๋ยวถ้าใครมาทีหลังนะครับ พี่เลก็จะปล่อยคลิปนี้ไว้นะครับ ทักพี่เลมาได้นะครับ ก็แนะนำให้เม้นเบอร์โทรทิ้งไว้ แล้วก็พี่พี่เลโทรหาเนาะ โทรหาแล้วก็แลกไลน์กัน แลกไลน์กัน ส่ง ส่งภาพต้นไม้ให้ดูว่าชอบต้นนี้ใช่ไหม ราคาเท่านี้ใช่ไหม นี่ฮะ สังเกตว่าเน้นสีดำนะฮะ <laughs> เน้นสีดำแล้วฟอร์มดี ฟอร์มดี ทรงใบแข็ง จะชอบ จะชอบเอ่อทรงที่มีสะโพกใบกว้างนะครับ น่าจะเป็นช่วงกระแสด้วยแหละครับ ช่วงกระแสด้วย ช่วงที่ทรงมังกร มังกรคือใบเรียว ใบเรียวยาว หรือเอ่อเรเนซองเนาะ ที่ยาวๆ ใบแคบๆ อันนั้นก็ ก็มีช่วงที่เขานิยม แต่ตอนนี้กลายเป็นว่านิยม ใบกว้าง ทรงคอมแพค ทรงก้านสั้นนะครับ มีหู มีหูมีตานะครับ ตัวนี้ยังไม่มีราคาหรอกครับ ตัวนี้ยังไม่มีราคา แต่บอกได้เลยว่าเป็นดำนะครับ กระดูกดำ ก็เหลือแค่สีเข้า ถ้าสีพื้นนี้นะครับ สีพื้นนี้ดำเข้มแน่นอนเนาะ ก็แค่ต้องมาลุ้น อ่า ลุ้นไหมเหรอ จริงๆสีมันก็ออกแล้วครับ สีออกละ ก็คือชมพูนั่นแหละครับ ชมพู คือความได้เปรียบของไม้ดำเนี่ย จุดที่ด่างเนี่ย เวลาสีเข้าเนี่ย พี่เลใช้คำว่าส่วนใหญ่เนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแดงกับชมพูนี่แหละครับ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติไม้ดำเนาะ แต่แค่ว่าเอาจริงๆจรรยาบรรณนักขายคำว่าในอนาคตหรือลุ้นเนี่ย อืม ถามว่าพูดได้ไหม พี่เรมองว่าพูดได้นะ พูดได้เพียงแต่ว่าจะไม่เอามาเป็นจุดจุดขายหลัก เออ ใช้คำนี้ดีกว่า จุดขายหลักเนี่ย จุดขายหลักคือ เช่น สมมุติพี่เรพูดว่า โอ้ อันนี้สีชมพูแน่นอนนะ <laughs> อย่างเงี้ย คือมันไปฟันธงคำว่าแน่นอนอย่างเงี้ย เอาจริงไอ้เรื่องความด่างของไม้หรือว่าเอกลักษณ์พิเศษที่ยังไม่เกิดขึ้นเนี่ย พอใช้คำว่าแน่นอนเนี่ย มันก็เลยมีคำคำว่าเกินจริง ดังนั้นพี่เรจะไม่ขายเกินจริงนะครับ พี่เรก็จะขายตามสภาพหน้างานว่า เฮ้ย เนี่ย มันเป็นแบบนี้ ทรงแบบนี้นะ อ่ะ เพียงแต่ว่าแนวโน้มในข้างในวันข้างหน้ามันอาจจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ อ่า ให้คำว่าอาจจะหรือการลุ้นเนี่ยเป็นเรื่องรองดีกว่า แต่เรื่องหลักมันคือการขายในสภาพที่เห็นณปัจจุบันเนี่ย เนาะ อ่ะ โอเค เอาเป็นว่า เพื่อนๆชอบต้นไหนนะครับ ต้นไหน เนี่ย อ่ะ อย่างไซส์นี้ครับ ไซส์เล็ก เอาไปเลี้ยงยาวๆอย่างเงี้ยครับ พี่เรขายได้นะ แปดร้อย อย่างเงี้ยครับ เนาะ แปดร้อย ด้วยเหตุที่ว่าทำไม้เองได้แล้ว นะครับ แล้วก็ไอ้ที่เพาะพันธุ์เนี่ย <laughs> มีอยู่ประมาณไซส์กระจาดแบบเนี้ยนะฮะ ถาดแบบเนี้ยประมาณห้าถาดอย่างเงี้ย เดี๋ยวชุดใหม่มันเริ่มมาแล้ว ดังนั้นกลุ่มนี้ก็จะปล่อยได้ นี่ต้นนี้ก็อย่าลืมนะฮะ ฟอร์มเนี่ย ชอบนะ ชอบฟอร์มแบบนี้ครับ และกระดูกดำด้วยนะครับ กระดูกดำเนี่ยสีดำจะเข้าอยู่แล้วเนาะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่เป็น เอฟ ซี พี่จเรรีแลคซ์นะครับ แล้วก็ตามพี่เลว่า เฮ้ยทำไมพี่เลช่วงนี้มีแต่โชคเก้าชั้น มีแต่โชคเก้าชั้น แล้วอยากได้ทักมานะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะฮะ อ่ะ ทีนี้ราคาในไลฟ์ในไลฟ์นี้นะฮะ ในไลฟ์สดเนี่ย ต้นนี้ ตอนนี้พิเศษดีกว่าเนาะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ถ้าใครเม้นมาในแชทนะครับ แคปรูปไว้ก็ได้ แคปรูปนี้ไว้ปึ้ง แล้วก็ ส่งมาในไลน์เนี่ย บอกเอ้ยพี่เล่ผมเพิ่งเริ่มเลี้ยงเนี่ย มีงบห้าร้อยบาท เอาตัวนี้ไปได้เลยนะครับ ด่างแบบ ด่างกระจายทั้งใบนะครับ ฟอร์มใบดีด้วย อันนี้ถ้าให้ฟันธง อันนี้คือด่างเหลืองนะครับ ด่างเหลือง ครับ โอเค อ่า โอเคครับ งั้นเดี๋ยวพี่เลทิ้งคลิปนี้ไว้ เพื่อนๆคนไหนสนใจทักหาพี่เลมาได้เลย โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เลนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จ๋าตัวอะไรอะลูก